ครับก็จะมาบอกวิธีการทำ quest ลึกลับนะผม ขั้นแรกก็มาประมาณจุดแถวนี้นะ เนี่ยวิ่งมาวนซ้ายมือเลย ถ้าสมมติอยู่สีเหลืองนะ วิ่งวนมาแถบๆข้างๆนี่แหละ มันก็จะอยู่ตรงนี้ พอรับตรงนี้คุยตรงนี้เสร็จนะครับ แล้วก็จะไปทางขวามือ เดินตรงไปเรื่อยๆครับผม จะอยู่ประมาณ ไกลอยู่ครับ ไกลเลย ก็ไปคุยคนที่สองนะครับผม ก็อยู่ขอบๆหน่อย ใกล้ถึงแล้วครับ อยู่ด้านหน้านี่เอง ปั๊บปั๊บ นี่ครับผม อันนี้คืออันที่สองที่เราต้องคุย พอคุยอันนี้เสร็จ แล้วก็มาฝั่งซ้ายมือนี้ มันติดตัวนี้ คนนี้มันจะซ่อนไว้นะครับผม ซึ่งถ้าไม่มองดีๆ ก็จะมองไม่เห็นนะ นี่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 คุยตรงนี้นะ เห็นไหมครับ กดคุยตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ quest ลับนะ ก็ก่อนที่จะทำก็ต้องทำ quest ผู้กล้าให้สำเร็จก่อนนะครับ เราต้องเคลียร์ quest ที่มันอยู่ในแบบเนี้ย คือ quest ผู้กล้าเราต้องเคลียร์ให้หมดก่อนนะครับ ตอนนี้คือผมเคลียร์หมดแล้ว พอเราเคลียร์หมด เราถึงจะทำ quest นี้ได้นะ ถ้าเคลียร์ quest ผู้กล้าไม่สำเร็จหมดก็จะยังทำ quest ไม่ได้นะ โอเค ประมาณนี้แหละ